ไปเบิ่งเทคนิคก,การสอนปลาพันพสำหับชาวเมืองเฟืองฮหด <c oughs> จังได้เนี่ยเอาวิ่งตรงแล้วค้นก็เหินว่วนนะเบื้องโอ้าหตวัวหัวแบกใหญ่หัวกบว่ะ ตุ๊กตุ๊กธรรมดาสิเอ้อผักจันทร์ไปไนะ่น้าแยบสีก็หิ่งกันนี่นะมันอยู่แถวนี้แหละไอ้บ้าจุดประสงค์ต่างมาไม่ต่างมาเรียงกันไหมมาเรียงกันโซนอะค่ะได้ปลาพันนี้มันมักแรนขึ้นเทิงหรือมันมักแรนลงหลุมหรือมันเป็นตามฤดูกาลขึ้นเทิงค่ะันแรนขึ้นเทิงต้องได้เอาเวีงขึ้นเทิง นี่มาเล็กได้อีกบ่หงได้บ่วันี้กันหินหลาย กเดตากาตัการขวนการขวนเขตวปิงนั่นตอวัลลี่นตใส่อุ้ยป้าพมกับป๋าเล่นต่างกันอย่างไรวายอ้ลระวังมันเฮียตายแล้วปะพันอลล โอ้ยตัวใหญ่มันได้จักตัวสามน่ะใหมอันนี้เรนได้ตัวห้องเดะของเพื่อนมีแต่หญ้ายังได้ก็ได้นี่อันเดือดตัวพวกสามตัวเล็กสองตันเดะแต่วงมัวแต่เบิงกตาดูมันเท่ากั่ไปยุทั้งหลายเออราต้องมายวนถึงบนหนีก่อนซะนะโอ้ยเอาไม้เอาไม้ได้หลายแล้วแบบนี้เล็กอยู่พี่บอกเลยหลายนะมึงไปก็เดินมาแม่ ควายนะมันไหลส่นมาห้องโอ้โหสะระแหนได้หล่บปุาได้ก็เมืได้ตัวตัก่ดอเออตัวนั้นผู้ชายอันตัวที่ได้ไปที่ด้อีก เสร็จสิ้นภารกิจซ่อนป่าแล้ววันนี้สิไปอัดตคอนเบิ่งดูว่าซ่อนป่ากับอัดตคอนอันไหนมันสิได้ปลาหลายตัวพักททพกูด่ะเออเก็บแน่พักกูดคันมีอนั่อนนะอนเออเผู้สำคัญนะนะั่นเบิงเดจะได้ปลาไปมืดล่ะ <laughs> เดี๋ยวจะไปอัดคอนอยู่เทิงคุณสำรวจเบิ่งทางน้ำบอนทีจะอัดคอนได้พอดีบอนี่มาสสมขนาดเลยมันเป็นทางน้ำสองแสกเนาะแล้วก็มีดอนหรือเขื่อกลางแล้วจะอัดฟากนี้ให้น้ำแห้งแล้วเขาจะเก็บป่าฟากนี้แล้วก็ปล่อยให้น้ำไหลาฟากนี้อัดแล้วแล้วค่อยปล่อยน้ำไปเบิ่งหมู่ขเขาจากำลัง กะเกียมโอ้ยมีผักกูดผักหม่มหลายอยู่นะผักปลาผักกูดอันนี้เอาไปเอาไปคั่วไปเห็ดนมกกับป่าหรือว่าแกงใส่ป่ากระแซบเกผักกูดไปนำเดี๋ยวได้ป่าแล้ว เราก็เอาไปแก่งใส่ป่าดีต้องเอายอดอ่อนมันอันบานสำนีแท่บมันบ่มเมือกหลายถ้ามันยังเป็นกกูดๆขอ้ขอขแบบนี้มันเกิดเจอเจนยังเมือกอยู่แต่ว่าคันไผ่มักกับคักนอนนี่น่าจะมีคอลลาเจนหลาพอเมือกหลาเติมน,น,นี้มัวม่วว่ามั่วบุฟเฟ่ข่หมอนจิกนะว่าเป็นยังไงแต่คิดเอาซื้อว่าน่าจะ ผักกูดนี่มักจะเกิอดอยู่แคมนัานก็มีหลายแตบแล้วโพักอันนี้ก็กินได้อันนี้เอิ้นพักแตงอันนี้เอาไปสุบกินก็ะแซบมันจะรสซาาิมันจะ,ะ,นนจะออกขมๆนิดนึงก่องันนี้จะไปเบิงงูค่ะเจ้าอาัดคอนกันเ่อเคยเห็นจากเถื่ออัดคอนเห็นจังไหรบป๊ไปทั้งไตแล้วันนี้ อโอ้ป่าพะกุดเริ่มละนี่อุปกรณ์ในการอัดคอนมีอย่างแดดพายางโจกส้วนคน, <laughs> คน <laughs> ก็จะอัดแบบนี้เนเาะเพื่อให้น้ำมันแห้งสนิทเขาจะสิเก็บป,ป่าได้เนาะ งงเปลี่ยนแล้วน้ำป,ปากนั้นเริ่มแห้งแล้วแต่วทางนี้ยังไหลแหงอยู่เดี๋ยวอัดน้ำแห้งเสนินมันก็คงจะแหงไว้เนาะถ้าเบื่งตอนมันแหงสิบไปสำรวจบ้งว่าสิมีป่าหลายบ่